ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ เราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเย็นนี้ มันลื่นมากเลยนะหอก ยู เอ อี อยากจะลงแข่งขันเต็มที่แล้ว โดยกันนี้เซบาสเตียนตาเกียบัวหัวหอกโอนสัญชาติชาวอาร์เจนตินานะฮะวัย สามสิบห้า ปีทีมชาติ ยู เอ อี ที่เตรียมลงเล่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี รอบสอง ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะฮะหลังจากเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมในยูนิฟอร์มทีมชาติ ยู เอ อี ภายใต้การกุมทัพของเคอร์เก้หลุยส์ปินโจกุนซือชาวโคลัมเบียวัย หกสิบเจ็ด ปีซึ่งทั้งคู่นั้นเริ่มงานกับ ยู เอ อี เป็นครั้งแรกของพวกเขา โดยดาวเตะวัย สามสิบห้า ปีคนนี้ที่กลายเป็นหอกป้ายแดงทีมชาติ ยู เอ อี มีผลงานในลีก ยู เอ อี โดดเด่นเป็นอย่างมากจากการลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นัด ยิงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า ประตู เผยมาว่ายอมรับได้ว่าตื่นเต้นอยากจะให้เกมการแข่งขันมาเร็วๆนะฮะ เพราะการลงฝึกซ้อมทำให้ได้สัมผัสกับผู้เล่นทีมชาติ ยู เอ อี แล้วสนุกมีความสุข โดยเฉพาะผู้เล่นอย่างอารีมัตคุฟ และก็โอบาอับดุลรามาน พวกเขามีความพิเศษจังหวะฟุตบอลที่สัมผัสในการฝึกซ้อมด้วยกันนะฮะ เมื่อจากบอลจากเท้าสู่เท้า หรือการส่งบอลมาให้ มันทำให้งานทุกอย่างง่ายยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้จะเป็นการเชื่อมต่อกันเองนะครับผมกับทีมได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะโอมาน เขาคือผู้เล่นกองกลางที่ดีที่สุดในประเทศของเขา ไม่เพียงเพราะเทคนิคการเล่นแต่การผ่านบอลที่หลากหลาย เพิ่มโอกาสต่างๆมากมายในสนาม เขาไม่ได้เล่นเพื่อแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเขาเก่ง แต่เล่นเพื่อทีม และมักจะทำอะไรบางอย่างให้กับทีมเสมอ สำหรับทีมชาติ ยู เอ อี นั้นลงสนามในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม จี ไปแล้ว สี่ เกมนะฮะ เก็บได้ หก แต้มจากผลงานชนะมาเลเซียไป สองต่อหนึ่ง ชนะอินโดนีเซียไป ห้าต่อศูนย์ แพ้ไทยไป หนึ่งต่อสอง และก็แพ้เวียดนามไป ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยมีโปรแกรมที่เหลือ สี่ เกมประกอบไปด้วย วันที่ แปด ตุลาคม พบกับมาเลเซีย วันที่ สิบสาม ตุลาคม พบกับอินโดนีเซีย วันที่ สอง พฤศจิกายน พบกับไทย และวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พบกับมาเลเซียครับเป็นว่างานนี้นักเตะ ยู เอ อี นั้นก็เครื่องร้อนกันทุกคนนะครับ ก็อยากจะลงแข่งเต็มทีกันแล้ว ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ธีราทรหวิดได้แอสซิสต์ มาร์กอสฮีโร่กดทดเจ็บ โยโกฮาม่าบุกเฉือนเซนได โดยงานนี้มาร์กอสจูเนียร์ดาวยิงชาวบราซิลเป็นฮีโร่นะฮะ ลงมาซัดประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เกือบจะหมดเวลาแล้วประมาณ ห้า นาทีนะครับ ช่วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสบุกชนะเวลกันตาเซนไดไป หนึ่งต่อศูนย์ โดยงานนี้ธีราทรบุญมาทันมีส่วนร่วมกับประตูนี้หลังเป็นคนเปิดจากริมเส้นเข้ามา โดยโยโกฮาม่าขยับขึ้นมารั้งที่ สิบ ของตารางคะแนน ส่วนเวลกันตาเซนไดหล่นตุ๊บมารั้งที่ สิบห้า ในศึกเจลีกในช่วงเย็นที่ผ่านมา ไม่พูดพร่ำรำเพลงนะผมก็ครึ่งแรกนะเปิดฉากมาเพียงแค่สองนาทีโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้ลุ้นขึ้นนำอย่างรวดเร็วจากจังหวะที่แนวรับเซนไดสกัดบอลไม่ขาดไปเข้าทางของเอดิก้าจูนิโอตัดสินใจจักรยานอากาศบอลหลุดเสาออกไปซะอย่างนั้น หลังจากนั้นทีมเยือนยังเดินหน้าบุกเข้าใส่อยู่ฝ่ายเดียวและก็ไม่ได้โอกาสทองที่จะขึ้นนำในนาทีที่สี่สิบนะฮะจากจังหวะที่เอดิก้าจูนิโอคนเดิมไหลบอลไปให้กับจุนอามาโนะหลุดเดียวมาที่เสาสองพยายามวางเท้าแปนเล่นทางเน้นๆด้วยซ้ายแต่บอลหลุดเสาสองออกไปแค่นิดเดียว เกมผ่านไปครึ่งชั่วโมงแรกเป็นมารินอสที่ครองบอลเหนือกว่าชัดเจนแต่จังหวะสุดท้ายไม่คมยังทำให้เสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์ มาต่อกันที่ครึ่งหลังเกมดำเนินมาถึงที่ที่ห้าสิบมารินอสเกือบขึ้นนำอีกครั้งเมื่อโกตะมิสุนุมะหลุดขึ้นมาริมเส้นฝั่งขวา และเปิดเปรี้ยเข้ากลางให้ล้มตัวซัดจ่อๆหน้าปากประตูยิงติดเซฟยาคุบโซโลวิชปัดทิ้งออกมายูกิออสึพยายามจะตามซ้ำดับสองแต่วืดซะอย่างนั้น เซนไดมีโอกาสตอบโต้กลับมาเป็นระยะและได้โอกาสลุ้นนาทีที่หกสิบเก้านะฮะเมื่อเรียวเจอร์แมนได้บอลทางด้านซ้ายก่อนจะตัดสินใจลักไก่ยิงทันทีแต่ทางพักอิวกิวพุ่งปัดบอลออกหลังไปได้ จากนั้นมารินอสได้ประตูขึ้นนำในจังหวะสุดท้ายจริงๆนะผมในที่เจ็ดสิบเก้าเมื่อมาร์กอสจูเนียร์ดาวยิงตัวเก่งที่เพิ่งลงมาแทนอามาโนะหลุดมาถึงสุดเส้นหลังในเขตโทษแล้วเปิดยัดเข้าเขตโทษแต่แข้งมารินอสไม่มีใครเข้าชาร์จจึงพลาดไป อย่างไรก็ตามช่วงทดเวลาบาดเจ็บทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จนได้นะฮะจากจังหวะที่ธีราทรครอสริมเส้นทางฝั่งซ้ายไปฉลับหัวของแนวรับเวลกันตาเซนไดมาเข้าทางมาร์กอสจูเนียร์ได้หัวเต็มข้อส่งบอลตุ้มตรงดังข่ายเลยนะฮะพร้อมเป็นประตูชัยช่วยให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสบุกชนะเวลกันตาเซนไดไปได้หนึ่งต่อศูนย์ในเกมนี้ โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้ก็ซัดกันมันซัดกันนัวเลยนะฮะซึ่งเจ้าอุ้มธีราทรของเรานะผมที่เพิ่งจะเย็บมานะฮะพี่แกก็เล่นเต็มเกมสักขนาดนี้ใส่ไม่ยั้งแบบนี้มันต้องได้สักลูกเหรอฮะแล้วก็ได้จนได้นะครับผมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเก้าสิบนาทีโอ้โหถือว่างานนี้ปาฏิหาริย์จริงๆนะฮะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สนามใหม่สร้างสวนกระแสโควิด เริ่มเตะเมื่อไหร่พร้อมเปิดใช้งานแน่นอน โดยในยุคที่โควิดระบาดนะผมไปทั่วโลกขนาดนี้ทำเอาเศรษฐกิจพังยับเยินรวมถึงธุรกิจฟุตบอลที่ซบเซาจนน่าใจหาย อย่างไรก็ดีนะผมทีมจังหวัดเล็กๆแต่ความพร้อมอยู่ระดับแถวหน้าของลีกไทยอย่างพญาไก่ชนหนองบัวพิช เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีกสองกลับมาพร้อมจะเปิดใช้สนามเหย้าใหม่ที่ลงทุนสร้างเองกับมือ โดยงานนี้ทางโค้ชกล่ำนะฮะธีระเวคินศรีหวงศ์ผู้อำนวยการสโมสรหนองบัวพิช เอฟ ซี ได้เผยมาว่าณตอนนี้ความคืบหน้าของการสร้างสนามเหย้าใหม่แล้วเสร็จไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือรายละเอียดต่างๆที่กำลังสร้างอยู่แค่นั้นเอง โดยเขาได้บอกว่าตอนนี้หลังคาโครงสร้างนะฮะเสร็จแล้วรอแค่ปูส่วนเก้าอี้ก็รอติดตั้งนิดหน่อยพื้นสนามปูหญ้าแล้วไฟติดตั้งแล้วความสว่างมาตรฐานไทยลีก หนึ่งพันแปดร้อย ลักซ์ ซึ่งตอนนี้ก็จะติดเก้าอี้แค่ฝั่งเดียวก่อนนะฮะประมาณ สามพัน ที่นั่ง ส่วนอีกฝั่งยังไม่ทำหลังคา และจะใช้อัฒจันทร์แบบน็อกดาวน์ไปก่อน เพื่อเร่งให้ทันในช่วงที่ไทยลีกกลับมาเตะกันใหม่ ในเดือนกันยายนที่ถึงนี้ หากไม่แล้วเสร็จจริงๆ เดือนตุลาคมก็น่าจะพร้อมใช้งานแล้ว โดยความจุที่วางเอาไว้ถ้าเสร็จสมบูรณ์ก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นั่ง แต่เบื้องต้นถ้าเปิดใช้ก่อนจะจุแฟนบอลได้ประมาณราว เจ็ดพัน ที่นั่ง และจะปรับใหม่อีกครั้งเมื่อจบฤดูกาลนี้ อ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็แสดงความยินดีกันด้วยนะฮะ ทางหนองบัวพิช เอฟ ซี ก็เปิดสนามเหย้าสนามใหม่นะฮะ ถือว่างานนี้อลังการงานสร้างไม่ธรรมดาจริงครับ เราข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ หากเบตตี้ยิงนำไปก่อน โตติตีเจ้าการท่าเรือบุกเสมอบีจีไปหนึ่งต่อหนึ่ง โดยการนี้สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับได้ประตูตีขึ้นนำไปก่อนนาทีที่สองจากทางแฮลเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส ก่อนที่เจ้าบ้านเดอะแรปปิดบีจีปทุมมาตามตีเสมอนาทีที่หกสิบเอ็ดจากโตติจบเกมเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งในเกมฟุตบอลกระชับมิตรที่สนามลีโอสเตเดียม เมื่อวันก่อนที่ผ่านมานั่นเอง โดยการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะฮะที่สนามลีโอสเตเดียมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าบ้านเดอะแรปบิดบีจีปทุมพบกับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่จะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งในช่วงเดือนกันยายนนี้ สำหรับเกมอุ่นเครื่องระหว่าง บี จี ปทุมพบการท่าเรือ เอฟ ซี นั้น นัดนี้จัดการแข่งขันแบบไม่มีผู้ชมภายใต้เงื่อนไขการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของทางสคบนะฮะ โดยมีการถ่ายทอดสดเต็มรูปแบบให้กับแฟนบอลได้รับชมผ่านทางช่องเพจ Facebook และก็ YouTube ของทางสโมสร บี จี และก็การท่าเรือ เอฟ ซี โดยเริ่มต้นเพียงแค่ครึ่งแรกเพียงแค่นาทีที่สองการท่าเรือมาได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์แต่จังหวะการยิงแถวสองของแฮมเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส ทำให้การท่าเรือนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ สิบห้านาทีต่อมาทาง บี จี ปทุมนั้นก็เกือบได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่ชาววัดวีรชาติวางบอลไปฝั่งซ้ายให้กับซิโรชชัดทองกระชากตัดเข้าเขตโทษก่อนจะยิงด้วยขวาแต่ผู้รักษาประตูการท่าเรือนั้นปัดออกไปได้ ยี่สิบนาทีต่อมา บี จี ปทุมได้ลุ้นตามประตูตีเสมออีกครั้งนะฮะจากการยิงฟรีคิก ยี่สิบห้า หลาของทางพีรพงศ์พิจิตรโชติรัตน์แต่ก็ยังไม่ผ่านมือของผู้รักษาประตูทีมเยือนก่อนที่ช่วงเวลาที่เหลือของครึ่งแรกจะมีประตูเพิ่มจบ สี่สิบห้า นาทีแรกการท่าเรือ เอฟ ซี บุกมานำ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไป หนึ่งต่อศูนย์ กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลัง บี จี พี ยู นะครับเปลี่ยนผู้เล่นแบบยกแผงทั้ง สิบเอ็ด คนด้วยการส่งชัดชัยบุตรพรหม อิฟรานฟันนี่ วิกเตอร์คาโดโซ อันเดรสตูเยส สารัตอยู่เย็น ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ สุมัญญาปุริสาย สันติภาพจันงอม สุภศักดิ์สารพี ดานิเอล กาเซีย โรดริเกส และก็สุรชาติสาลีพิมพ์ลงสนามนะฮะ นาทีที่หกสิบเอ็ดนะผมเจ้าถิ่น บี จี พี ยู ไม่ได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่ตัดบอลได้จากแดนกลางของบอลมาถึงสุมัญญาปุริสายทางฝั่งขวาก่อนจะตบกลับไปให้กับดานิเอลกาเซียยิงเข้าไปนะฮะจากนั้นทั้งสองทีมยังเปิดเกมสู้กันอย่างสนุกสนานแต่จังหวะสุดท้ายทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มจบเกม บี จี ปทุมนะฮะเปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือไปได้หนึ่งต่อหนึ่งในเกมนี้ โดยรายชื่อ สิบเอ็ด คนแรกของการท่าเรือที่ลงสนามในวันนี้นะฮะก็จะมีเซอร์คิโอ โซเรส ปกรณ์ เปรมพัก บดินทร์ ผาลา ศิวกร จักขุประสาท อดิศร พรหมรักษ์ ดาวิด โรเซล่า เควิน ดิรมลำ นิติพงษ์ เสวรานนท์ วรวุฒิ ศรีสุภา ฮาบาตี้ เฟอร์นันเดส และก็ธนบุญเกษารัตน์นะฮะ ส่วนทางฝั่ง บี จี พี ยู นะผมก็มีดังต่อไปนี้ ฟาหัด บิลังโหลด ธรรมยุทธ ต้นคำ ชาตรี ชิมทะเล ทศพล ชมชน สราวิน แสงสี ชาววัฒน์ วีรชาติ พีรพงศ์ พิชิตโชติรัตน์ น็อตชารู อิดัน ศิวโรจน์ ฉัตรทอง ณัฐวุฒิ นามชิป และก็เจนรบ สัมภาวดีนะฮะ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ก็เป็นการเปิดศึกใส่กันมันมากนะครับผม เพียงแต่ว่าก็พยายามรักษาตัวผู้เล่นของแต่ละฝั่งเอาไว้นะฮะ ไม่ให้มีการบาดเจ็บ หรือว่าการเข้าทำที่รุนแรงจนเกินไปครับ ซึ่งงานนี้ก็เสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นเองนะฮะ ก็ทำให้แฟนๆของทางฟุตบอลทั้งสองทีมนั้นดูฟุตบอลออนไลน์อย่างสนุกกันเลยทีเดียว ก็แล้วก็นับวันรอกลับมาฟุตบอลเตะกันอีกครั้งในช่วงเดือนกันยายนที่ถึงนี้นะครับผม ยังไงก็ต้องฝากติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะ งานนี้สนุกอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายซิโก้สตาร์ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ